วัดมหาธาตุนะคะ วัดมหาธาตุอยุธยาเป็นพระอารามหลวงในบริเวณของอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาที่หนึ่ง คุณหลวงพระงั่ว แต่ว่าก็สร้างไม่เสร็จก็มาเสร็จในสมัยของสมเด็จพระราเมศวร ความสำคัญก็คือว่าตรงนี้เป็นศูนย์กลางของเมือง เป็นสถานที่ที่จัดพระราชพิธีต่างๆของกรุงศรีอยุธยา ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับวัดราชบูรณะ วัดราชราชบูรณะที่เป็นเจดีย์สูงๆสวยๆนะคะ ที่เป็นบรรจุกรุของพระเครื่องทั้งหลาย วัดมหาธาตุเนี่ยที่เราเห็นแล้วก็จำกันได้ก็คือมีเศียรพระพุทธรูปที่อยู่ตรงต้นไทรนะคะ ใครสนใจก็ไปชมกันนะ ก็เป็นสถานที่ที่กุ้งว่าสวยมากๆ รองลงมาจาก เจดีย์ พระศรีสรรเพชญ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ ต้องมาเช้าๆนะ นี่มาเรามาตอนเปิดเลย แปดโมง ก็จะไม่มีคนเลยค่ะ